This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ความเดิมตอนที่แล้วนะครับนายพลลอนนอนนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชารัฐประหารโค่นล้มอำนาจของเจ้านโรดมสีหนุและกัมพูชาครับเข้าสู่ยุคของสาธารณรัฐกัมพูชาที่มีความใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาและยอมให้สหรัฐนั้นเปิดปฏิบัติการทางการทหารทิ้งระเบิดในกัมพูชาในปฏิบัติการที่เรียกกันว่า Operation Freedom Deal แรงระเบิดทำให้คนนั้นเข้าร่วมกับกองทัพของเขมรแดงมากขึ้นขณะเดียวกันการรัฐประหารนี้ทำให้เกิดแนวร่วมเจ้าสีหนุกับเขมรแดงเพื่อต่อต้านนายพลลอนนอน ประวัติศาสตร์8นาทีนี้จะพูดถึงปฐมบทครับของการนำไปสู่เหตุการณ์พนมเปญแตกในปี 1975 ที่ถือเป็นการเริ่มต้นหน้าประวัติศาสตร์ที่มืดดำที่สุดของกัมพูชาและของโลกด้วยการปกครองภายใต้เขมรแดงนั่นเอง เราเริ่มต้นกันที่พันธมิตรระหว่างเจ้านโรดมสีหนุกับเขมรแดงก่อนมันไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ แต่ว่าในเรื่องการเมืองแล้ว ไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรและมันเกิดขึ้นจริงครับในช่วงของสงครามกลางเมืองกัมพูชานี้เจ้านโรดมสีหนุ อดีตประมุขและอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่ถูกรัฐประหารโดยนายพลลอนนอนที่มีอเมริกาหนุนหลังหันมาจับมือกับกลุ่มเขมรแดงของซาลอตซอทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เข่นฆ่ากันเอาเป็นเอาตาย ผู้ที่เดินเกมครับให้ทั้งสองฝ่ายเชื่อมโยงกันได้ครับคือรัฐบาลจีนที่ปักกิ่งโจเอินไหลนายกรัฐมนตรีของจีนครับที่ที่ผ่านมาเป็นหลังพิงให้กับเจ้าสีหนุในช่วงที่มีการจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นและให้การสนับสนุนเขมรแดงไปด้วยยื่นข้อเสนอให้ทั้งสองฝ่ายเลยหันมาจับมือกันเพื่อโค่นล้มลอนนอน ไม่น่าแปลกนะครับเพราะปักกิ่งเองต้องการบั่นทอนสถานภาพของสหรัฐในภูมิภาคอินโดจีนแต่น่าแปลกใจครับเพราะในมิติของอุดมการณ์ทั้งสองฝ่ายในกัมพูชาฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายกษัตริย์อนุรักษ์นิยมยอมจับมือกับฝ่ายคอมมิวนิสต์ในขณะที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่ตั้งใจจะพาสังคมกัมพูชาไปสู่โลกอุดมคติที่หมุนนาฬิกากลับไปสู่ศตวรรษที่ศูนย์และล้มล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดมาในประวัติศาสตร์กัมพูชาดันไปกับมือกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมของเจ้าสีหนุ ทั้งฝ่ายของเจ้าสีหนุมองว่ามันครับคือหนทางเดียวในการที่พระองค์จะกลับมามีอำนาจได้บ้าง ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเขมรแดงคนกัมพูชาส่วนใหญ่ในเขตชนบทต้องยอมรับครับว่าในยุคนั้นยังไม่มีใครเข้าใจลัทธิคอมมิวนิสต์อย่างถ่องแท้สักเท่าไหร่เลยและยังคงมีความศรัทธาต่อสถาบันกษัตริย์ การมีเจ้าสีหนุอยู่ข้างเดียวกันกับตัวเองยิ่งจะทำให้คนกัมพูชาส่วนหนึ่งที่ยังคงนิยมกษัตริย์มากๆหันมาให้การสนับสนุนกลุ่มคอมมิวนิสต์ของตัวเอง ฟังแล้วมันแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ต้องยอมรับว่า ในยุคดังกล่าวคนที่เข้าใจลัทธิคอมมิวนิสต์อย่างถ่องแท้ก็คงไม่ง่ายสักเท่าไหร่ละครับ และเป็นดังคาดครับที่เขมรแดงหรือพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาได้กำลังเสริมนะครับจากเขตชนบทเพิ่มเติมมากขึ้นแต่หลักแสนคนและสามารถที่จะขยายอิทธิพลได้รวดเร็วมาก ในปี 1971 ขึ้น1ปีหลังจากนั้นและเรื่อยมาในต้นศตวรรษที่ 70 พวกเขาได้ครอบครองพื้นที่กัมพูชาครึ่งประเทศแล้ว แต่นี่คือการเมืองที่คนไทยเราเองน่าจะคุ้นชินกันดีครับกล่าวคือไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรก็คงไม่น่าแปลกใจ ในช่วงแรกแห่งการเป็นพันธมิตรครับ ฝ่ายเขมรแดงเชื้อเชิญเจ้านโรดมสีหนุกลับจากการลี้ภัยที่ปักกิ่งและเปียงยางสองประเทศนี้เป็นมิตรกับเจ้าสีหนุมาตลอดนะครับ โดยที่เชื้อเชิญมาแล้วให้ไปเยือนฐานที่มั่นของเขมรแดงในพื้นที่อิทธิพลของพวกเขา เจ้าสีหนุเองตัดสินใจในการที่จะเสด็จกลับมายังกัมพูชาและเข้าไปเยี่ยมเยือนค่ายของเขมรแดงน่าสนใจนะครับว่าตอนที่พระองค์นั้นเสด็จเข้าไปที่ค่ายของเขมรแดงแต่พระองค์ไม่รู้เลยนะครับว่าคนที่เป็นแกนนำที่เรียกกันว่าสหายพลหรือพลพตนั้นเป็นใคร ทั้งที่พลพตนั้นปรากฏตัวต่อหน้าของพระองค์ สาเหตุเพราะว่าในที่สาธารณะ พลพตหรือซาลอตซอคนนี้จะเร้นกายไม่เปิดเผยตัวเองว่าเขาคือใคร แม้แต่เวลาพบหน้ากันเจ้าสีหนุเองสัมผัสมือก็ยังไม่รู้เลยครับว่าคนที่สัมผัสมือนั้นคือคนที่มีชื่อว่าซาลอตซอหรือพลพต บุคคลที่ให้การต้อนรับอย่างเป็นทางการก็คือสหายหมายเลข2อย่างนวลเจียและหมายเลข3ก็คือเอียงซารีนี่แหละครับในปี 1971 ครับพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาแข็งแกร่งมากขึ้นอย่างรวดเร็ว มีพื้นที่ในอิทธิพลมากขึ้นพอล พตเองเริ่มต้นปฏิบัติแนวทางคอมมิวนิสต์สุดโต่งอย่างน้อยที่สุดก็ในพื้นที่ภายใต้อิทธิพลตัวเอง ปีนั้นครับเขมรแดงเริ่มต้นใช้ระบบคอมมูนในพื้นที่ ที่มีการขยายอิทธิพลเข้าไปถึงมีการปฏิรูปที่ดินยกเลิกกรรมสิทธิ์ที่ดินของชาวนาทุกคนที่มีที่ดินไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยก็จะต้องถูกนำเข้ามาเป็นระบบนารวม ผลผลิตทุกอย่างจะต้องเข้ามารวมกันยกเลิกการใช้เงินตราห้ามดื่มสุรายกเลิกการใช้ยานพาหนะทุกชนิด ทุกอย่างจะต้องเดินเท้า ยกเลิกการไหว้พระอันเป็นจุดเริ่มต้นของศตวรรษที่ศูนย์ที่อยู่ในแนวคิดของพอล พตยกเลิกการใช้เครื่องแบบแบบทหารปกติที่เป็นสีเขียวไพร แล้วย้อมเครื่องแบบด้วยสีดำทั้งหมด มีการใช้ผ้ากระโรมาก็คือผ้าขาวม้าก็คือสีขาวแดงนะครับที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์กัมพูชามาเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องแบบมีการใช้รองเท้าที่ผลิตมาจากเศษยางรถยนต์ทั้งหมดนี้คือยูนิฟอร์มใหม่ ของเขมรแดง เหตุผลที่ต้องเป็นแบบนั้นครับเขมรแดงต้องการมีภาพลักษณ์ของชาวนาที่ยากจนโดนเอารัดเอาเปรียบสหายทุกคนมีความเท่าเทียมกันดังนั้นเสื้อผ้าของใครก็ตามมีเป็นแบบใดเอามาย้อมสีดำให้หมดโพกผ้ากระโรมานี่คือจุดเริ่มต้นของเครื่องแบบที่น่าสะพรึงกลัวด้วยเงาทะมึนของคอมมิวนิสต์แบบสุดโต่ง ความสัมพันธ์ของเขมรแดงที่ได้รับการสนับสนุนจากจีน ที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆกับรัฐบาลฮานอยที่ back โดยโซเวียตดูไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่นะครับ ทั้งสองฝ่ายปรับความสัมพันธ์เป็นระยะระยะเพื่อให้มันดีขึ้นเวียดนามส่งอาวุธบางส่วนให้กับเขมรแดงแต่เขมรแดงยืนยันตลอดมาเราต้องการแต่อาวุธเราไม่ต้องการกำลังพลของท่านเข้ามาอยู่ในประเทศของเรา พอล พตเองครับเริ่มต้นมองเขมรแดงที่ถูก train ด้วยกลุ่มเวียดนามเหนือลูกครึ่งกัมพูชาเวียดนามก็คือขแมรกรอมด้วยความไม่ไว้วางใจท่ามกลางบรรยากาศแบบนั้น 1974 เป็นต้นมาครับระหว่างที่เขมรแดงแข็งแกร่งขึ้นความนิยมของรัฐบาลลอนนอนตกต่ำลงเรื่อยๆ ทั้งในหมู่คนกัมพูชาเองรวมถึงต่างประเทศด้วย เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพนมเปญ พร้อมยอมแพ้ต่อผู้รุกรานชาติเดียวกันที่ในช่วงนั้นเขมรแดงขยายอิทธิพลเรื่อยๆและประชิดเข้าพนมเปญพร้อมที่จะเข้าไปในพนมเปญได้ทุกเมื่อและที่สุดวันนั้นก็มาถึงครับ 17 เมษายน 1975 หลังสงกรานต์ของกัมพูชา เขมรแดงสามารถบุกเข้าไปยังพื้นที่พนมเปญแกนกลางอำนาจของสาธารณรัฐกัมพูชาได้สำเร็จดังที่เราคงได้ดูผ่านแผ่นฟิล์มภาพยนตร์เรื่อง The Killing Field ทุ่งสังหารไปแล้ว รัฐบาลลอนนอนครับล้มโดมิโนตัวแรกในอินโดจีนไปแล้วลอนนอนบินลี้ภัยไปยังสหรัฐอเมริกาเขมรแดงก้าวเข้าสู่อำนาจพิมพ์เขียวของสังคมใหม่ของกัมพูชาถูกเขียนเข้ามาในหัวของพล พตตั้งแต่ที่เขาอยู่ฝรั่งเศสมานานแล้วพิมพ์เขียวในหัวเขากำลังจะกลายเป็นจริงแล้วเบื้องต้นก้าวแรกของเขมรแดงหลังพนมเปญแตกครับคือการอพยพคนจากพนมเปญนครหลวงสาเหตุหลักๆในแง่ความมั่นคงครับเขาต้องการออกจากพื้นที่ที่อาจจะยังคงมีกำลังของอำนาจเก่าแม้จะเป็นฝั่งของเจ้าสีหนุหรือนายพลลอนนอนอยู่รวมถึงอาจจะมี CIA ของสหรัฐอยู่เบื้องต้นอธิบายให้ชาวพนมเปญที่เป็นหลักล้านคนที่ต้องอพยพออกจากพื้นที่ว่าเป็นการอพยพชั่วคราวเป็นเวลาเพียงแค่3วันแค่นั้น จำนวนคนที่ถูกอพยพจากพนมเปญครับ 2,500,000 คนเรียกว่าเกือบครึ่งประเทศนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คนกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบจากการทิ้งระเบิดจาก Operation ทั้ง2ของสหรัฐอเมริกาหลบหนีเข้ามายังพนมเปญครับดังนั้นช่วงนั้นพนมเปญมีประชากรถึง 2,500,000 คนถูกอพยพไปทั้งหมด รวมถึงผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล ที่ถูกบังคับมาเข้าขบวนไปด้วยถือเป็นการอพยพย้ายถิ่นฐานที่ร้อนที่สุดเพราะว่าอากาศในช่วงเดือนเมษายนนั้นร้อนที่สุดในภูมิภาคนี้อยู่แล้ว แน่นอนครับว่ามีคนเสียชีวิตระหว่างการอพยพเป็นหลักหมื่นคนคำประกาศครับออกจากพนมเปญ3วันแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่3วันครับเพราะสำหรับเขมรแดงแล้วมันคือการย้ายออกแบบกาลปวสาน นั่นคือจุดเริ่มต้นแห่งปีศตวรรษที่0ของการปกครองระบอบใหม่ที่เรียกกันว่ากัมพูชาประชาธิปไตย สิ้นสุดยุคของราชอาณาจักรกัมพูชาไปแล้วสิ้นสุดยุคของสาธารณกัมพูชากัมพูชาประชาธิปไตยมีแต่เพียงแค่กองทัพเขมรแดงเท่านั้นที่จะมาทำหน้าที่ในการปลดปล่อยคนกัมพูชาทั้งมวลจากการกดขี่ข่มเหงของคนในสังคม และศักดินาทุนนิยมจักรวรรดินิยมเดิม ด้วยความที่ผู้นำนะครับอย่างพอล พตได้รับอิทธิพลมาจากแนวความคิดแบบปฏิวัติวัฒนธรรมแบบจีนเรื่องการกำจัดบรรดาปฏิปักษ์ต่อการปฏิวัติ จึงมีความจำเป็นในการสร้างสังคมใหม่ที่เรียกกันว่าสังคมองกาซึ่งก็เป็นชื่อใหม่ของพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาแหละครับรวมถึงมีการใช้กลไกใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้สันติบาลคนที่ทำหน้าที่สอดส่องคนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปฏิวัติ มีการตั้งค่าย S21 ที่เรารู้จักกันในนามของคุกตวนเสลง ทำให้ช่วงการปกครองของเขมรแดงกลายเป็นนรกบนดินสำหรับทุกๆคนไม่แต่เพียงผู้เห็นต่าง จากอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ขององกาแต่ยังรวมถึงบุคคลในตัวองกาเองด้วย เพราะคุกตนเสลงมีไว้เพื่อจัดการกับคนที่ไม่พึงประสงค์สำหรับพอล พตเดี๋ยวมาไล่เรียงจุดตรงนี้สำคัญกันนะครับมาดูที่ฝั่งเจ้านโรดมสีหนุกันบ้างเพราะพระองค์ครับคือพันธมิตรคนสำคัญที่ช่วยดึงคนจำนวนมากมายเข้าไปสู่ฝั่งเขมรแดง เบื้องต้นทีเดียวครับในช่วงพนมเปญแตกเจ้าสีหนุยังคงประทับอยู่ที่ปักกิ่งและเปียงยางต่อมาได้รับการแต่งตั้งเป็นประมุขแห่งรัฐและกลับมายังกัมพูชาในยุคเขมรแดงในเดือนกันยายนกล่าวคือ5เดือนหลังจากพนมเปญแตก สำหรับเขมรแดงแล้วมองว่าการที่พระองค์อยู่ต่างประเทศน่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของเขมรแดงมากกว่าเพราะพระองค์อาจจะกลายเป็นศูนย์กลางของการรวบรวมคนที่จะกลับมาต่อต้านเขมรแดง เบื้องต้นเมื่อพระองค์กลับมายังกัมพูชาแล้วได้รับการดูแลอย่างดีจากฝั่งเขมรแดงและได้รับการอนุญาตให้เดินทางไปปฏิบัติภารกิจต่างประเทศอย่างเป็นอิสระครับ แต่หลังจากนั้นอิสรภาพของพระองค์ค่อยๆถูกจำกัดลงทีละน้อย ระหว่างที่พระองค์ประทับอยู่ที่กัมพูชาในปี 1976 ครับเอียงซารีได้ทูลเชิญพระองค์ไปเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆ7พื้นที่ แน่นอนครับเมื่อพระองค์ได้เห็นคนกัมพูชาในเวลานั้นพระองค์ทรงโทมนัสอย่างยิ่งและตัดสินใจที่จะยุติบทบาทประธานที่ปรึกษาของเขมรแดง และพูดตรงไปตรงมาว่า ตัวพระองค์นั้นผิดหวังและไม่คิดว่าพลเมืองของพระองค์จะต้องเจอกับโศกนาฏกรรมที่เกิดมาจากพันธมิตรของตัวพระองค์เองกับเขมรแดง เพราะนั่นคือโศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครเคยจินตนาการได้เลย พระองค์ครับพยายามหาทางลี้ภัยออกไปยังจีนแต่ว่าตอนนั้นเขมรแดงรู้ตัวแล้ว ปฏิเสธและกักบริเวณให้อยู่แค่เพียงอพาร์ตเมนต์เล็กๆในพนมเปญ ตัวพระองค์เองตั้งใจคิดว่าต้องการจะออกจากกัมพูชาไปได้เร็วที่สุด หลังจากที่พระองค์นั้นลาออกจากการเป็นประธานที่ปรึกษาของเขมรแดงแล้ว เขมรแดงแต่งตั้งสหายหมายเลข2ก็คือนวลเจียเป็นประธานสภาและตั้งเคียวสมพรเป็นประมุขแห่งรัฐแทนที่เจ้านโรดมสีหนุ สำหรับตัวพระองค์นั้นก็ถูกกักบริเวณตลอดมาในช่วงการครองอำนาจของเขมรแดงที่เป็นเวลา3ปี กลับมาดูที่การปกครองของเขมรแดงกันบ้างครับเขมรแดงต้องการเป็นคอมมิวนิสต์สมบูรณ์แบบต้องการให้กัมพูชาเป็นรัฐใหม่ที่พึ่งพาตนเองได้โดยเฉพาะทางด้านอาหารการสร้างความมั่นคงอาหารให้ได้ภายในเวลา 10-15 ปีและหวังจะเป็นประเทศพัฒนาอุตสาหกรรมภายในเวลา10 ปีต่อจากนั้น เรื่องของการปฏิวัติสังคมแบบเท่าเทียมก็น่าจะเรียกว่าทรมานเท่าเทียมทั่วหน้ารวมถึงการสังหารปฏิปักษ์ของการปฏิวัติ เรื่องมันไม่ได้หยุดแค่นี้ครับไม่แต่เพียงแค่ชนชั้นปัญญาชนที่ไม่คล้อยตามกับระบอบคอมมิวนิสต์ แต่ว่าการกำจัดบุคคลเหล่านี้ด้วยกระบวนการสันติบาลและการทำทรมานที่คุกตนเสลงลุกลามไปสู่การจับผิดสหายร่วมอุดมการณ์องกาของพลพตด้วย พลพตเริ่มต้นแสดงท่าทีที่ไม่ไว้วางใจกองกำลังของเขมรแดงที่กระจายอยู่ทั่วไปครับในกัมพูชา ปรับโครงสร้างให้ผู้บังคับบัญชาทุกคนต้องขึ้นอยู่กับซนแซนรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาต้องบอกก่อนนะครับว่าคนคนนี้ชื่อคล้ายกันกับอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่มีชื่อว่าซึนซานย้ำนะครับว่าคนละคนคนนี้ชื่อซนแซนชื่อคล้ายกันอีก ทีนี้กลไกสันติบาลแล้วก็คุกตวนสเลงหรือว่า K21 ไม่ได้มีเพียงแค่การฆ่าและการทำทรมานต่อผู้เป็นปฏิปักษ์ต่อการปฏิวัติแต่รวมถึงคนที่เป็นศัตรูทางการเมืองของพอล พต คนที่พอล พตไม่ไว้วางใจ บุคคลที่เป็นผู้ดำเนินการในคุกตวนสเลงมีทั้งหมด3คนครับคนแรกคือซนแซนเอง คนที่2คือตามอกเจ้าของฉายานักฆ่าขาเดียวถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นเพราะว่าระหว่างการรบนั้นเนี่ยมีการเหยียบกับระเบิดเสียขาไปข้างหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็คือคังเค็กเอียวที่มีชื่อต่อมาว่าสหายดุดว่ากันว่าในช่วงนี้ครับชาวกัมพูชาทั้งคนที่เป็นประชาชนที่เป็นปฏิปักษ์กับการปฏิวัติตามมุมมองของเขมรแดงและแกนนำเขมรแดงที่พอล พตไม่ไว้วางใจถูกสังหารไปประมาณ2ล้านคน เมื่อครั้งที่พอล พตเดินทางไปเยือนปักกิ่งและพบกับเหมาเจ๋อตุงและโจวเอินไหล ซึ่งช่วงนั้นถ้าดูกรอบเวลาเห็นไหมครับ 1975 คือยังคงอยู่ในช่วงของการปฏิวัติวัฒนธรรมที่อาจจะเข้มข้นน้อยกว่าเขมรแดงด้วยซ้ำ เหมาที่อยู่ในช่วงปัจฉิมวัยเต็มที่ กล่าวกับพอล พตในเชิงเตือนครับบอกว่านโยบายสุดโต่งแบบนี้อาจจะทำให้พอล พตต้องเจอกับชะตากรรมได้ เหมาเจ๋อตุงกล่าวในปี 1975 ว่า อัวเข้าใจว่าลือเนี่ยมีประสบการณ์มากมายเผลอๆจะมากและดีกว่าประสบการณ์ของพวกอัวอีกแต่อัวเองไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์ลือ อัวไม่รู้ว่าลือทำผิดหรือทำถูกแต่ขอให้กลับไปทบทวนตัวเองหน่อย ทบทวนตัวเองสักครั้งหนึ่ง หนทางข้างหน้าของลือมันขรุขระนะ ไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยถูกหรือผิด ลือคงจะรู้ดีกว่าอัวนี่แหละ มีประสบการณ์หลายๆอย่างมากกว่าด้วยอยากจะเตือนให้ลือระวังสิ่งที่กำลังทำอยู่ด้วย แสดงว่าตัวเหมาเองก็รู้ครับว่าสุดโต่งขนาดไหน อย่างที่ได้เกริ่นเอาไว้หลายคนครับว่าหนึ่งในเป้าแรกๆของเขาก็คือพอล พตคือคนที่ใกล้ชิดกับรัฐบาลฮานอยและกองกำลังเวียดกงเดิมกล่าวคือสายเวียดนามสมาชิกเขมรแดงที่พอล พตมองว่ายังคงใกล้ชิดกับเวียดนามกลุ่มเหล่านี้จะถูกหมายหัวและถูกสันติบาลนำตัวเข้าไปยังคุกตวนสเลง พอล พตเริ่มต้นสร้างลัทธิบูชาตัวบุคคล เตรียมสร้างรูปปั้นตัวเองภาพพิมพ์ของตัวเองจำนวนไม่น้อยเพราะสำหรับเขากัมพูชาประชาธิปไตยคือพอล พต ไม่ใช่อื่นใด หันกลับมาดูอีกมิติหนึ่งของสถานการณ์กันบ้างครับก็คือความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่ในปีเดียวกันนั้นเองนะครับที่พนมเปญแตกเวียดนามเหนือชนะสงครามเหนือเวียดนามใต้ และเป็นรัฐที่มีเสถียรภาพเอกราชและเอกภาพแล้ว ตอนนั้นเหนือและใต้ร่วมกันเป็นประเทศเดียว แม้ว่าจะเป็นประเทศคอมมิวนิสต์เหมือนกันแต่ในทางปฏิบัติครับพอล พตไม่เคยเชื่อในเรื่องของความเป็นสากลหนึ่งเดียวของพรรคคอมมิวนิสต์ในกลุ่มประเทศอินโดจีน ที่มีพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเป็นผู้นำครับ พอล พตไม่ไว้วางใจประเทศเพื่อนบ้านทางตะวันออกของตัวเองเลย แถมสมาชิกขององกาที่ใกล้ชิดกับฮานอยก็ถูกหมายหัวเอาไว้จะเป็นเป้าหมายแรกในการทำทรมานและสังหารที่คุกตวนสเลง ในช่วงปี 1975 เป็นต้นมาครับแทนที่จะอยู่กันอย่างสงบสงบกลายเป็นว่าฝ่ายเขมรแดงก็คือองกาเดินหน้าในการส่งกำลังขับไล่ชาวเวียดนามในพื้นที่ตะเข็บชายแดนรวมถึงการสังหารคนชาติพันธุ์เวียดนามออกจากพื้นที่คือขแมกรอม จนต้องมีการสานสัมพันธ์โดยมีเอียงซารีสหายหมายเลข3เป็นแกนนำในการพูดคุยกันกับเหวียนโกทักรัฐมนตรีต่างประเทศของเวียดนามอยู่เนืองๆด้วย ส่วนใหญ่จะพบนะครับว่าการรุกรานและการปะทะส่วนใหญ่จะเป็นฝ่ายเขมรแดงแหละครับที่เปิดก่อน ถามว่าเป็นอะไรมากมายนักนะครับคำตอบก็คือว่าพล พตเชื่อมาตลอดนะครับว่าเวียดนามภายใต้เหลียสวนเจียงจิน เหวียนหวันลินหวอเหวียนซาบ จะต้องมีสักวันหนึ่งที่กลุ่มคนเหล่านี้คิดรุกรานและผนวกกัมพูชาเข้าไปอยู่กับเวียดนามไม่ช้าก็เร็วก็เลยจึงจำเป็นครับต้องมีการ preempt การเดินหน้าโจมตีเข้าไปในพื้นที่เวียดนามก่อนที่เวียดนามจะทำอะไร กลับมาที่สถานการณ์ภายในองค์กรขององค์การครับสภาพแบบนี้แหละครับสหายผู้ร่วมอุดมการณ์หลายคนถูกจับตามองด้วยความระแวงสงสัยรวมถึงเฮงซัมริน เฮงซัมรินคนนี้เป็นคนจังหวัดกำปงจามครับเข้าไปร่วมกับเขมรแดงมาเป็น10ปีเลยตัวเขาดูแลกองกำลังเขมรแดงในพื้นที่ภาคตะวันออกที่มีความคิดเหมือนกันในการที่ต้องการโค่นล้มเขมรแดงแล้วล่ะครับ ตัวเขากับพวกที่คิดเหมือนกันคือต้องการล้มเขมรแดงมีการตั้งนะครับแนวร่วมแห่งชาตินะครับในการกอบกู้กัมพูชาขึ้นมามีศูนย์กลางของตัวเองอยู่ที่จังหวัดกระแจะทางตะวันออกเฉียงใต้ของกัมพูชาพูดง่ายเริ่มต้นแตกตัวแล้วครับ กลุ่มบุคคลที่มีแนวความคิดแบบเดียวกันกับเฮงซัมรินแล้วก็ยังมีเจียซิม แล้วก็มีนายทหารหนุ่มที่ครั้งหนึ่งครับเคยร่วมรบกับเขมรแดงตั้งแต่อายุ18ปีคือในปี 1970 ที่ตอนนั้นตัวเขาอายุ23ปี หนุ่มคนนี้มีชื่อว่าฮุนแซนเป็นหนึ่งในแกนนำคนสำคัญของแนวร่วมต่อต้านเขมรแดงด้วย สำหรับฮุนแซนคนนี้ครับพื้นเพเดิมเป็นคนที่สเติงตรังจังหวัดกำปงจามตอนกลางของกัมพูชาเกิดปี 1952 ครับเป็นบุตรของฮุนเนียงชาวกัมพูชาที่เป็นเชื้อสายจีนแต้จิ๋ว มีอาชีพเป็นชาวนาเจ้าของที่ดินร่วมกับขบวนการต่อต้านฝรั่งเศส ฮุนแซนครับชื่อเดิมมีชื่อว่าฮุนนาลนาลเป็นภาษากัมพูชาแปลว่าอ้วนตอนเด็กๆคงตัวอ้วนนะฮะ เรียนหนังสือที่พนมเปญก่อนไปเรียนต่อที่โรงเรียนที่เวียดนามจากนั้นหยุดเรียนหนังสือและเข้าไปร่วมกันกับขบวนการต่อสู้เพื่อเจ้าสีหนุช่วงที่มีการรัฐประหารของนายพลลอนนอน ด้วยอุดมการณ์ของเขาคือต้องการต่อต้านอำนาจของฝรั่งก็คือณเวลานั้นคืออเมริกาออกจากแผ่นดินตัวเองเพราะบ้านของเขาก็โดนระเบิดจากการปฏิบัติการ Operation Menu ของสหรัฐด้วย ตัวเขาต่อมาครับเปลี่ยนชื่อเป็นฮุนสำราญแต่รู้สึกว่าบาดเจ็บบ่อยอาจจะไม่เป็นมงคลก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นฮุนแซนเป็นหนึ่งในกองกำลังเขมรแดงที่ทำสงครามเข้ายึดพนมเปญในปี 1975 ตัวเขาครับได้รับการเลื่อนยศเป็นผู้บัญชาการกองพันในพื้นที่ภาคตะวันออกติดกับเวียดนาม มีทหารภายใต้การบังคับบัญชา 2,000 นายและเป็นหนึ่งในแกนนำก่อตั้งแนวร่วมต่อต้านอำนาจของพอล พตร่วมกับเฮงซัมรินและเจียซิมตอนนั้นเขามีอายุได้ 23 ปี ปัญหาครับ รวมตัวกันต่อสู้แล้วเนี่ย จะไปไหนและจะไปขอกำลังจากใครเพราะพอล พตเองก็กระชับอำนาจทางการทหารเอาไว้กับซอนเซนจนหมดไปแล้วจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากหันหน้าไปพึ่งพิงเพื่อนบ้านที่มีชื่อว่า เวียดนาม กลับมาที่สถานการณ์ภายในนะครับขององกาสถานการณ์แบบนี้สหายผู้ร่วมอุดมการณ์หลายคนเลยถูกจับตามองด้วยความระแวงสงสัยขององกา ไม่พ้นเฮงซัมรินไปด้วย เรามาดูครับจุดที่เรียกว่าเป็นจุดแตกหักนะครับที่ทำให้กองกำลังของเวียดนามไม่อาจอยู่เฉยได้อีกต่อไปกับท่าทีของเขมรแดง เกิดขึ้นที่สถานการณ์นะครับที่กองทัพเขมรแดงของพอล พตเปิดฉากรุกรานพื้นที่ที่บาจุกที่อยู่ที่จังหวัดอันซางของเวียดนามในวันที่ 18 เมษายน 1978 ก็คือ 3 ปีให้หลังการเริ่มต้นของกัมพูชาประชาธิปไตยของเขมรแดงการรุกรานในครั้งนั้นครับทหารเขมรแดงสังหารพลเรือนชาวเวียดนามไปทั้งสิ้น 3,157 คน หลังจากนั้นอีก 8 เดือนก็คือปลายเดือนธันวาคม 23 ธันวาคม 1978 ครับ ทหารกัมพูชา 10 จาก 19 กองพลพูดง่ายมากันครึ่งประเทศเปิดฉากรุกรานพื้นที่ที่ส่งตาบจังหวัดอันซางและเคียนซางที่เวียดนามตอนใต้ 2 วันให้หลังกองทัพเวียดนามที่แข็งแกร่งกว่าเขมรแดงส่งกำลังพลมา 150,000 นายเข้าสู่พื้นที่กัมพูชาและใช้เวลาเพียงแค่ 2 สัปดาห์ในการครอบครองพื้นที่ทั้งประเทศ อันถือเป็นจุดจบของเขมรแดงพร้อมกันไปด้วย สรุปง่ายๆครับเรื่องของเขมรแดงเรื่องเศรษฐกิจ ก็พังพินาศ สังคมวัฒนธรรมล่มสลาย เรื่องของความมั่นคงไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าถูกบุกเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้น ทั้งประเทศกัมพูชาของเขมรแดงตกอยู่ภายใต้กองทัพเวียดนามจนหมดสิ้น เวียดนามเองสามารถบุกได้ถึงพนมเปญซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจขององกาได้ในวันที่ 7 มกราคม 1979 ในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานนี้ครับ เวียดนามบุกถึงพนมเปญเขมรแดงอนุญาตให้เจ้าสีหนุบินออกไปยังปักกิ่งได้ เจ้าสีหนุบินไปยังปักกิ่ง ต่อเครื่องไปยังนิวยอร์กและแถลงการในที่ประชุมสหประชาชาติประณามเขมรแดงในเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และเหตุแห่งการที่เวียดนามรุกรานกัมพูชา พระองค์เองครับพยายามที่จะขอลี้ภัยทางการเมืองที่สหรัฐแต่ล้มเหลวฝรั่งเศสเองก็ปฏิเสธทำให้พระองค์ต้องกลับไปที่บ้านหลังที่2ก็คือปักกิ่งที่เติ้งเสี่ยวผิงครับตอนนั้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำสูงสุดแล้วให้การดูแลเป็นอย่างดี ดูเผินๆครับมันคือการรุกรานกัมพูชาโดยเวียดนาม ที่มีการตรึงกำลังกันมายาวนานนะครับถึง10 ปีในพื้นที่กัมพูชาแต่มองอีกแง่หนึ่งครับการรุกรานกัมพูชาของเวียดนามคือการยุติอาชญากรรมของมวลมนุษยชาติจากฝีมือของเขมรแดง บางส่วนมองว่าเวียดนามมันเข้าไปปลดปล่อยกัมพูชาเสียด้วยซ้ำ หลายคนมองว่าเขมรแดงหลายคนที่ทิ้งองกาไปเข้ากับเวียดนามเหนือเป็นคนทรยศ แต่มองในมุมของผู้ถูกกระทำโดยเขมรแดง มันคือการสิ้นสุดระบอบเขมรแดงที่สร้างนรกบนดินเป็นเวลายาวนาน 3 ปีกว่าที่สังหารคนกัมพูชาไปมากกว่า 1 ใน 3 ของประเทศ ในแง่การปกครองครับฮานอยเองไม่ได้เข้าไปปกครองด้วยตัวเองแต่ใช้กลไกของสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มแนวร่วมสามัคคีสงเคราะห์ที่ก้าวขึ้นมาเป็นรัฐบาลใหม่ตั้งชื่อว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยกัมพูชาในวันที่ 8 มกราคม 1979 ที่มีผู้นำในทางพฤตินัยคือเฮงซัมรินเป็นประธานสมัชชาแห่งชาติมีแปนโสวัตเป็นนายกรัฐมนตรีเจียซิมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยมีรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศอายุ 26 ปี ที่มีสถิติว่าอายุน้อยที่สุดในโลกจวบจนวันนี้นั่นก็คือฮุนแซน ตอนหน้ามาติดตามกันต่อนะครับว่าภายใต้การปกครองของรัฐบาลฮุนเฮงซัมรินว่าง่ายๆรัฐบาลกัมพูชาที่อยู่ภายใต้เวียดนามนี้สถานการณ์ในกัมพูชานั้นเป็นอย่างไร เขมรแดงแน่นอนครับไม่ได้สูญพันธุ์ไปในทันที เมื่อมีการรุกรานจากต่างชาติโดยธรรมชาติก็จะต้องมีขบวนการปลดแอกในการต่อต้านการรุกรานจากต่างชาตินอกจากนี้ยังมีเรื่องของปฏิกิริยาจากนานาชาติว่าในเรื่องการรุกรานของเวียดนามสู่พื้นที่กัมพูชาจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะมาเป็นวันนี้เดี๋ยวตอนหน้ามาติดตามกันครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.